สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ FoodTravel.tv ค่ะวันนี้เราจะทำติ่มซำกันนะคะที่ทำในวันนี้จะเป็นเมนูของกุ้งพันหน่อไม้ฝรั่งนั่นเองค่ะก่อนอื่นไปดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ส่วนผสมในวันนี้นะคะจะมีพริกไทยป่นค่ะกระเทียมสับละเอียดน้ำมันงา รากผักชีสับละเอียดซีอิ๊วขาวหน่อไม้ฝรั่ง กุ้งบดละเอียดนะคะอันนี้คือน้ำซอสนะคะที่ไว้ราดหน้าติ่มซำตอนท้ายค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะต้องมาหมักส่วนผสมของกุ้งก่อนนะคะเริ่มต้นจากพริกไทยค่ะ ตามด้วยรากผักชีนะคะ กระเทียมสับค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำมันงา คลุกส่วนผสมนะคะให้เข้ากัน จากนั้นก็ใส่กุ้งบดลงไปค่ะ คลุกส่วนผสมนะคะให้เข้ากันระหว่างเครื่องปรุงแล้วก็ตัวของกุ้งบดนะคะ พอหมักส่วนผสมเสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้องมาหั่นหน่อไม้ฝรั่งนะคะ ยาวสักประมาณ3นิ้วนะคะ ใช้เฉพาะยอดอ่อนนะคะ ก้านแข็งๆเนี่ยเราไม่เอาค่ะ ทีนี้เวลาจะพันนะคะคุณผู้ชมจะต้อง นำน้ำเปล่านะคะแตะที่มือด้วยนะคะไม่งั้นเนี่ยตัวเนื้อกุ้งเนี่ยก็จะติดมือเรานะคะ ตักขึ้นมานะคะแล้วก็ปั้นให้เป็นก้อนกลมๆนะคะเป็นชิ้นพอคำ จากนั้นก็วางหน่อไม้ฝรั่งนะคะลงไป ห่อนะคะให้มิดนะคะ ให้ตัวไส้นะคะหุ้ม หน่อไม้ฝรั่งให้หมด เสร็จแล้วก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะทีนี้เราก็จะวางไว้ในชามนะคะถ้วยที่เราจะนึ่งนะคะ ถ้วยหนึ่งนะคะก็จะจัดเสิร์ฟนะคะ2ชิ้นค่ะ คุณผู้ชมจะต้องบีบนิดนึงนะคะให้ตัวไส้เนี่ย ห่อหน่อไม้ฝรั่งให้แน่นนะคะไม่งั้นเวลานำไปนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะหลุดออกจากกันได้นะคะ เสร็จแล้วนะคะพันเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะจากนี้ก็แค่นำไปนึ่งนะคะ นึ่งในน้ำเดือดนะคะประมาณ10นาทีนะคะ ทีนี้เวลาใส่ลงไปนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมจะต้อง จับแยกกันนิดนึงนะคะไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะติดกันได้นะคะ จากนี้นะคะก็แค่รอค่ะ ตอนนี้นะคะกุ้งพันหน่อไม้ฝรั่งของเรานะคะก็สุกดีแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะเสิร์ฟแล้วค่ะ หน่อไม้ฝรั่งของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้ก่อนเสิร์ฟเราจะต้องราดซอสด้วยนะคะสำหรับซอสตัวนี้นะคะคุณผู้ชมก็ไปดูได้นะคะที่ foodtravel.tv นะคะ ซอสตัวนี้นะคะก็จะทำมาจากไข่นะคะมันกุ้งแล้วก็น้ำพริกเผานะคะ ใช้ส่วนที่เป็นน้ำมันเท่านั้นนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกุ้งพันหน่อไม้ฝรั่งนะคะก่อนจากกันไปอย่าลืมนะคะควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv ค่ะ